มาถึงตรงนี้เนี่ยก็คงจะต้องสะท้อนภาพผู้ปกครองนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าหลายๆเวทีเนี่ยผู้ปกครองสำคัญนะคะ ต้องดูแลลูกต้องฝึกระเบียบวินัยในขณะที่พ่อแม่ก็ต้องหาเงินทำงานไม่ค่อยมีเวลานะคะ บางทีโดยเฉพาะช่วงนี้เนี่ยปิดเทอมนะคะ คิดว่าโอ้ ลูกอยู่กับเกม <laughs> อยู่กับทีวีแน่ๆเลยนะคะ เป็นส่วนใหญ่เพราะว่าลูกปิดเทอมเนี่ยพ่อแม่ไม่ได้ปิดด้วยนะคะ แล้วอยู่บ้านเล่นเกมอย่างเงียบดีนะคะ ลูกไม่ได้ออกไปไหน หลายบ้านเป็นอย่างนั้นนะคะ ทีนี้ก็เลยพ่อแม่เนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องของเวลาอย่างที่หนึ่ง อย่างที่สองก็คือว่า เออให้ลูกเล่นเกมก็ได้ แต่ว่าเกมเนี่ยมันมีทั้งดีทั้งไม่ดีเยอะแยะเลย แล้วเราจะรู้ได้ยังไงคะว่าเกมไหนเนี่ยเหมาะกับเด็กอายุเท่าไหร่เนื้อหาเป็นอย่างไร ทีนี้เนี่ยเท่าที่ทราบมาก็ภาคเอกชนเนี่ยพยายามที่ทำเครื่องไม้เครื่องมือช่วยเหลือพ่อแม่อยู่นะคะ ว่าเอ่อสามารถที่จะเข้าไปดูได้ใช่ไหมคะว่าเกมเนี่ยเกมไหนชื่ออะไร แล้วเนื้อหาของเกมเป็นยังไงเหมาะกับเด็กอายุเท่าไหร่นะคะ ซึ่งอันนี้เป็นความร่วมมือกับกระทรวง เอ่อวัฒนธรรมด้วย เชิญคุณธเนศค่ะ
โอเคครับ ครับสำหรับ เว็บไซต์ โอเคเกม ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช นะครับ ตอนนี้เป็นความร่วมมือของก็หลายหลายภาคส่วนนะครับเรื่องของอาจารย์ด้วย ในส่วนของสถาบันเด็กและครอบครัวด้วย ของกระทรวงวัฒนธรรม นะครับ ของมูลนิธิอินเทอร์เน็ตร่วมพัฒนาไทยด้วยนะครับ แล้วก็มีทั้งตัวผู้ประกอบการค่ายเกมเนี่ยพยายามให้ข้อมูลเกมทั้งหมดที่มีอยู่เนี่ย มาสร้างเป็นเว็บไซต์นี้ขึ้นมา โดยมีวัตถุประสงค์นะครับหนึ่งคือเป็นแหล่งข้อมูลเลยให้ผู้ปกครองเนี่ยพิจารณาเลยนะครับว่า เกมเนี่ยที่มีอยู่หรือว่ามีวางวางขายวางจำหน่ายในประเทศไทยเนี่ย เกมไหนเหมาะกับวัยวัยใด นะครับ อย่างเช่นผู้ปกครองบอกไม่มีเวลานะครับ แต่อย่างน้อยตอนนี้น่าจะมีการเรียนรู้เรื่องของเทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตแล้ว อาจจะเข้าเว็บไซต์นี้มาบ้างนะครับ ลองดูซิว่าในบ้านเนี่ยมีกล่องเกมที่ลูกเล่นเนี่ยชื่อเกมอะไร แล้วก็ลองมาดูว่าเอ๊ะเกมนั้นเหมาะสมกับลูกหรือไม่นะครับ นี่วัตถุวัตถุประสงค์แรก วัตถุประสงค์ต่อไปเนี่ยคือเป็นแหล่งในการเผยแพร่ข้อมูลทางวิชาการนะครับ แล้วก็งานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับเกมคอมพิวเตอร์ ซึ่งต้องต้องบอกว่าตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยกำลังเริ่มตื่นตัวในเรื่องของการทำวิจัยในเรื่องของการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ audition อ่า addiction ของการติดเกมนะครับ หรือว่าความผิดปกติอะไรต่างๆนะครับ อันที่สามจะเป็นเรื่องของแหล่ง ข้อมูลข่าวสารงานกิจกรรมส่งเสริมสังคมนะครับ หรือว่าบทความพิเศษต่างๆ หรือว่าตัวอย่างเกมเมอร์ที่ประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับ นี่คือจุดมุ่งหมายของเว็บไซต์นี้ นะครับ อันนี้เป็นหน้าตาเว็บไซต์นะครับ ถ้าถ้าผู้ปกครองทุกท่านเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โอ เค เกม ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช นะครับ จะสังเกตว่าเข้ามาหน้าแรกเนี่ย คือทางเว็บไซต์ได้ออกแบบมาเพื่อที่ผู้ปกครองเนี่ย คนที่ใช้อินเทอร์เน็ตหรือว่าเว็บไซต์ไม่เป็นเลยเนี่ย สามารถที่จะใช้งานได้ง่ายที่สุดก็คือพิมพ์ชื่อเกมในบรรทัดบนนะครับ ลองดูว่าลูก
ต้องต้องพิมพ์ชื่อเต็มๆเลยป่ะคะบางทีจำไม่ได้อะค่ะ
จริงๆไม่ต้องไม่ต้องเต็มก็ได้ครับ อย่างเช่นเราจำได้คำเดียว อย่างเช่น card เราท่องไว้สี่คำเราเห็นหน้ากล่องแล้วลูกเล่นอยู่เนี่ย กดปุ้ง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 เนี่ยเราแอบชำเลืองดูหน้าจอชื่อเกมมันว่าอะไรนะครับ สมมุติสมมุติลูกผมอายุ สิบห้า นะครับ ผมดูแล้วอ่ะเกม card เราก็แอบมามาเข้าอินเทอร์เน็ตเราลองพิมพ์ชื่อนี้ดู card มีไหม ถ้ามีนะครับเรากดถ้ามีข้อมูลเกมเนี่ย พอเรากด search เข้าไปเนี่ย ตัวหน้าเว็บเบราว์เซอร์ก็จะแสดงรายชื่อเกมนะครับ ซึ่งมันน่าจะตรงกับชื่อเกมที่เราหาอยู่ อย่างเช่นกรณีตัวอย่างตัวนี้ก็จะมีบอกว่าเป็นคร่าวๆว่าเกมนี้ชื่อ Age Online นะครับสำหรับกลุ่มอายุ สิบห้า ปีขึ้นไป เราก็ดูแล้วว่าลูกเราเนี่ยอายุกี่ปี เล่นเกมเนี้ยถ้าลูกเราอายุ สิบห้า แล้วเกมนี้บอก สิบห้า โอเค รับได้นะครับ แต่ถ้าต่ำกว่าลงมาเช่นคาบาว ลูกเราอายุ สิบ ขวบ แต่เกมเขียนไว้ว่า สิบสอง นั่นหมายถึงว่าลูกรออีก สอง ปีนะครับ รออีก สอง ปีเดี๋ยวพ่อให้เล่นอย่างนั้นดีกว่า หน้าต่อมาของเว็บไซต์ครับ หลังจากที่เมื่อกี้ตัวหน้าเว็บไซต์แสดงข้อมูลเกมทั้งหมดแล้วเนี่ย เราอยากรู้ในฐานะเราเป็นพ่อแม่ผู้ปกครอง เราอยากรู้ว่าแล้วข้างในเกมเนี่ย นอกจากหน้าปกแล้วเนี่ย มีเนื้อหาอะไรบ้าง กดคลิกเข้าไปที่รูปนะครับ มันก็จะแสดงออกมาว่าเกมนี้ชื่อเกมอะไร เป็นของบริษัทอะไรนะครับ เรทที่เหมาะสมที่เด็กเด็กควรเล่นตั้งแต่อายุเท่าไหร่ขึ้นไป และก็ตัวอย่างภาพในเกม เราจะได้มั่นใจไงครับว่า โอ้ ภาพในเกมนะ มีที่ลูกเราเล่นอยู่เนี่ย มันมีลักษณะยังไงบ้าง มันตรงไหมนะครับ ส่วนต่อมาครับ ในส่วนของข่าวสาร แล้วก็เกี่ยวกับเกมล่าสุด แล้วก็ข่าวสารทางสังคมนะครับ บทความพิเศษ ในส่วนนี้ท่านผู้ปกครองสามารถที่จะมาหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ในเรื่องของการดูแลลูกต่างๆได้ ซึ่งบทความทั้งหมดก็จะมีมาจากหน่วยงานทั้งภาครัฐและก็เอกชนต่างๆเนี่ยที่มาช่วยกันนำมาขึ้นมาโพสต์หรือว่าขึ้นมาเป็นฐานข้อมูลให้กับผู้ปกครองนะครับ ในส่วนหน้าตัดมาครับ อันนี้เป็นการแสดงรายชื่อเกมทั้งหมด ต้องเรียนนิดนึงว่าคณะผู้จัดทำเนี่ยคงจะเริ่มต้นจากเกมที่ถูกต้องตามลิขสิทธิ์แล้วก็ได้ใบอนุญาตจากทางกระทรวงวัฒนธรรมก่อนนะครับ แต่ในข้อเท็จจริงทางสังคมก็คือเกมที่ถูกลิขสิทธิ์ในเมืองไทยแล้วมีเนี่ยไม่เยอะนะครับ แต่เกมผิดลิขสิทธิ์เนี่ยน้อยนะครับ ทีนี้ผู้เราเองก็พยายามจะทำข้อมูลไว้ให้นะครับ แต่ว่าถ้าเกมไหนเนี่ยที่มันเป็นเกมที่ทางคณะทำงานเนี่ยพิจารณาแล้วว่ามันไม่เหมาะสมมากๆ เราจะไม่เผยแพร่บนข้อมูลในนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวถ้าหลังจากการเปิดตัวอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งเนี่ยถ้าผู้ปกครองมาพิมพ์แล้วไม่เจอชื่อเกมนะครับให้พึงนึกไว้เลยว่าเกมนั้นน่าจะเป็นเกมที่ไม่เหมาะสมจริงๆนะฮะ เพราะว่าในใน database ของเราตอนนี้มีอยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เกม ก็น่าจะเรียกว่าเป็นข้อมูลประมาณย้อนหลังประมาณ สี่ ปีถึง ห้า ปีนับตั้งแต่ประเทศไทยเรามี ธุรกิจเกมเกิดขึ้นมานะครับ
ขอเสริมข้อมูลนิดนึงครับ ที่ทางคณะทำงานเนี่ยเอ่อตัดเกมที่ไม่เหมาะสมออกไปเพราะอย่างนี้ครับ ตามความเป็นจริงเนี่ยข่าว จี ที เอ ออกมาตอนนั้น เด็กตามหา จี ที เอ หาซื้อกันมากที่สุด เมื่อสักสักพักหนึ่งมีข่าวเกมชื่อว่า Tree Field เด็กก็ตามหาจริงๆข่าวพวกนี้เอาเข้าจริงแล้วมันเป็นประโยชน์กับคนขายเกมเถื่อน ยอดขายพุ่งขึ้นมากมายนะครับไม่เกิดประโยชน์ใดๆเลย
คือ อืม
การที่ไปลงข่าวในหนังสือพิมพ์ลักษณะนั้นจนทำให้คนสนใจเกม ทั้งๆที่เกมปกติมันเป็นเกมไม่ดี คนทั่วไปไม่ได้สนใจจะเล่นมากอยู่แล้ว
อืม จริง นี่คือข้อเท็จจริงทางสังคมก็คืออย่างเกมเมื่อกี้ที่บอกว่ามีฉากร่วมเพศอะไรต่างๆเนี่ยที่เด็กเล่นเนี่ยจริงๆแล้วผมทำงานในด้านนี้มาเกือบสิบปีเนี่ยคนที่รู้จักเกมนี้จริงๆแล้วในประเทศไทยมีไม่ถึงหนึ่งร้อยคนจากเป็นคนที่รู้ก็ต่อเมื่อคนคนนั้นเนี่ยติดตามข่าวสารในแวดวงธุรกิจเนี่ยเป็นเวลานานๆแล้วก็ต่อเนื่องเพราะว่าเกมนี้เกมที่บอกว่ามีฉากร่วมเพศอะไรต่างๆเนี่ยในเจ้าของประเทศที่ผลิตเนี่ยเขาก็ไม่ได้ทำโฆษณานะครับเกมนี้จะรู้เฉพาะในกลุ่มคนที่เป็น hardcore gamer เท่านั้นหรือว่าเป็นระดับคนที่อยู่ในวงการอุตสาหกรรมเกมลึกๆหลายๆปีเท่านั้นแต่พอประกาศข่าวออกมาทางหน้าหนังสือพิมพ์วันนั้นวันเดียวยอดหน้าเว็บผมล่มเลยฮะเซิร์ฟเวอร์ผมพังเลยมีแต่คนคลิกเข้ามาดูข้อมูลนะครับหรือทั้งที่ในเว็บผมก็ไม่มีข้อมูลนะมีแค่แค่ข่าวเคยบอกว่าเกมนี้มันเคยออกมีลักษณะเป็นอย่างนี้อย่างนี้ไม่มีภาพประกอบด้วยแต่คนก็เข้ามาอ่านหรือว่าถ้าไปเดินตามพันทิปก็จะเห็นเกมนี้วางจำหน่ายทันทีเพราะเขาไปโหลดมาแล้วก็มาขายนะครับ
ขออนุญาตขออนุญาตแลกเปลี่ยนตรงนี้นิดหนึ่งคือคือผมคิดว่านี้เป็นประเด็นใหญ่ที่อาจจะไม่ใช่ประเด็นถกวันนี้ แล้วก็อาจจะหาคำตอบได้ไม่ไม่ง่ายนัก คือเรื่องสื่อเนี่ยที่จะตีข่าวอะไรก็ตามเนี่ยนะครับผมคิดว่าอันนี้มันยังไม่มียังไม่มีข้อสรุปในวิธีปฏิบัติที่ดี ผมอยู่ในแวดวงสุขภาพจิตเนี่ยเราก็ถกกันตั้งแต่ว่าตกลงข่าวฆ่าตัวตายจะลงไหมบอกฆ่าตัวตายแล้วมีการเลียนแบบนะครับประเด็นก็คือว่าผมคิดว่านี่เป็นโจทย์ใหญ่ว่าเราจะลงข่าว คือสื่อก็จะจะปกป้องตัวเองว่าเขามีหน้าที่ต้องบอกข้อเท็จจริงกับสังคมอันนี้ก็น่าจะต้องค่อยๆศึกษาว่าจะบอกข้อเท็จจริงอย่างไร แล้วให้เกิดปัญญา มากกว่าเกิดอารมณ์ นะครับเพราะว่าในหลายครั้งเนี่ยการการให้ข่าวขายข่าว ทำให้เกิดอารมณ์เนี่ยมันมัน แล้วคนก็จะตามซื้อเพราะว่าเสพอารมณ์แล้วมันสนุกคนโดดตึกแล้วก็ถ่ายซ้ำอยู่นั่นน่ะที่ตกลงมาอย่างเห็นรายละเอียดเนี่ย เพราะว่าขายอารมณ์แล้วมันขายได้ นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่ารวมไปถึง จี ที เอ รอบนี้ก็ตาม ทำยังไงที่จะเป็นการให้ข่าว ที่จำเป็นและให้ปัญญาด้วยนะครับอันนี้ผมผมผมอยากฝากไว้ว่า เอ่อคือมันไม่ออกเลยก็อาจจะ มันก็ไปถกอีกมุมหนึ่งอะที่เขาก็เถียงอยู่ตลอดเวลาว่าจะปิดข่าวหรือปิดไม่ให้คนรู้เหรอแต่ว่าทำอย่างไรให้ให้ได้ปัญญาตามไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าอันนี้ยังเป็นโจทย์ใหญ่รวมไปถึงเรื่องการทดลอง ผมยังเชื่อว่าเด็กอยากจะลองดู จี ที เอ เนี่ย ก็เหมือนอยากจะลองสูบบุหรี่ลองกินเหล้าก็คือว่าเฮ้ยมันเป็นยังไง นะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าเขาพอเห็นข่าวปุ๊บแล้วเขาจะเข้าไปเล่นให้ได้แต่หมายความว่าผมเชื่อว่าเมื่อครั้งหนึ่งรู้ว่ามันเป็นอย่างไรเหมือนกับที่คุณพ่อแม่ได้ดูไอ้ สารคดีตอนต้นเนี่ยนะครับ แล้วมันก็ถูกขจัดออกไปจาก ความถูกต้องตามกฎหมายนะครับผมเชื่อว่าตรงนั้นก็จะอยู่อยู่กันได้เพียงแต่ว่านั่นก็เป็นอีกโจทย์หนึ่งว่าจะให้เด็ก ตอบสนองความอยากลองเรื่องต่างๆได้แค่ไหนแล้วทำให้เขาเรียนรู้แล้วหยุดแล้วพอ เพราะขณะนี้มันมีสองแบบครับแบบหนึ่งคือปล่อยอิสระในในหลายประเทศที่ไม่ว่าจะเรื่องเพศเรื่องเหล้าเรื่องอะไร เขาก็กินเสพกันเยอะแยะไปหมดนะครับอีกแบบคือปิดหมดแล้วก็รู้สึกว่าใต้ดินจะเต็มไปหมดนะครับตรงกลางอยู่ตรงไหนนี่เป็นโจทย์ใหญ่มากนะครับก็ฝากเป็นประเด็นเผื่อเราจะช่วยกันศึกษาต่อไปนะครับ